หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรที่ข้างๆบ้านลุง
มาพัฒนา
มันเพราะอะไรต้องพัฒนา
เบิงเบิงนี่ จะลุ่มหมดแล้ว
วันนี้ลุงไป
สี่กอ
สีกอไปส่งแอดมิน แล้วก็ไปทำธุระด้วย
แล้วก็ลอยๆมาพัฒนาข้างบ้าน
ค่ะ พวกเราก็
<laughs>
ยังไม่ได้มีงานอะไรที่ทำงานกับลุงช่าง
เออ
ก็เลยป้าดาก็เลยชวนมาข้างๆบ้านลุง
ชวน เพราะว่าตรงนี้มันร่มแล้วนะ
ค่ะ มันนุ้ยมันร่มแล้ว
นี่ไงแดดบัง
ใช่แล้ว
เพราะว่ามันร่มเย็นๆสบายๆเราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะพัฒนา
นั่งทำแบบสบายๆได้เลยนะคะ จ้ะก็ ฝาก FC ด้วยป้าดาฝาก FC ก่อน
ฝาก FC ด้วยนะคะ
เสื้อองค์ปู่
เสื้อองค์ปู่
วันนี้เราได้4ตัวแล้ว
ยังขาดอีก
4ตัว
4ตัวเหรอเอา7 วันนะ
ไม่ 8ก็คือเสื้อขาว
อ๋อ8สี
มันมี8สีเสื้อขาวเราไปวัดไง
อ๋อ
เพราะเรายังขาดอีก4ตัว
ก็ฝากสนับสนุนด้วยนะคะเสื้อองค์ปู่ปาลิจิตนะคะ
ฝากสนับสนุน
คอปกแขนยาวสวยมากๆค่ะ มี8สีนะคะ เราได้แล้ว 4สีนะคะ
ค่ะ ป้าดาได้สีอะไร
บาดาได้สี ฟ้า สีม่วง สีเขียว สีชมพู
อย่างแอดแอนได้สีแดงสีเขียวสีส้มสีชมพูขาดสี ฟ้า ม่วง แล้วก็สี ขาวแล้วก็สี อะไรอีกสีหนึ่ง สีเหลืองนะคะ อ่ะนะคะก็ฝาก
ของแม่ดา
FC ทุกคนช่วยสนับสนุนด้วยนะคะไปลุย
นี่ ถ้าใครอยากเอาไปให้กระต่ายนะคะเอาไปปลูกเลยเด้อนี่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 หญ้านี่โอ้โหงามไวขนาดเลยแป๊บเดียวปกคลุมพื้นที่หมดเลยนี่ยืดหมดแล้วนี่
เอา
ยืดพื้นที่หมดแล้วนี่
ยึดพื้นที่หมดแล้วใช่ไหม
ส่วนเลโก้กับลักกี้ก็มาให้กำลังใจนะ
โอ้โห อ้าวเลโก้ล็อกกี้มาให้กำลังใจโอ้โห แล้วทำยังไงนี่เราจะต้องรื้อกระถางออกไหมหรือว่าไง
ไม่รื้อแต่เครือออก
ไม่รื้อแค่ไอ้นี้ใช่ไหม
เอามีดก็เอามาเนี่ยมีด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 โอ้ย
ไหน ไหนไหนไหน
มีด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 ้
โอ มีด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 
เดี๋ยวมะละกอจะหัก
อืมอืมอืม
หัวเราก็ออกเครือออกก่อน
อืม
นี่เป็นครัวเก่านะคะ ที่เราเคยมาตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมกันนะนี่ ตอนนี้ไม่ได้ตุ้มโฮมแล้วมันก็เลย
ตุ้มโฮม รกใช่ไหม
รกค่ะ อันนี้คืออะไรนี่อันนี้ก็คือหวานคือหยาบ่นี่ นี่คือหวานคือหยาบ่นี่คืออย่าง มันคืออะไรนี่
จ้า
เป็นหัวหัวนี่ หนึ่ง หัวเผือกหัวมันหัวก้อยหัวดอกไม้ก็หัวหัวอย่าง นี่ อุ้ยหมกหอย
อืม อืม ครับมันบ่แม่นหยังหรอกมันดกน่ะ
เออ
เฮ้ย
นี่แหละ
เราก็นึกว่าแต่ป้าดามาปลูกถั่วปลูกอะไร
ปลูกถั่วเขียวไว้บอก ไม่ได้ปลูก
โอ้ยเนาะป้าดพี่น้องดู พี่น้อง โอ้โห
แหม
มาเป็นเครือเลยพี่น้อง ดู ดูพี่น้อง ดู เราจะเลี้ยวไปไหน แต่ต้องออกมา
มีดตัด ถ้าเดี๋ยวดึงหัวมะพร้าวมันจะหลุดออกไปด้วย เนี่ย เออตัดเลย ตัดเป็นท่อนๆๆๆ เนี่ย
เด็กโกบอกทำอะไรกันครับ เด็กโกบอกทำอะไรกันครับสองคนนี้น่ะ
ดูสิ เนี่ยเอ้ย
เออ
ต้นดอกไม้อะไรก็แห้งเหี่ยวหมดแล้วสวยๆงามๆก็ เอาไป ต้นไม้งามๆนี่น่าจะเอาไปโชว์ที่หน้าร้านมันตกนะ
เมื่อกี้ยังรกเลยฮะ พริบตาเกลี้ยงแล้ว พริบตาเกลี้ยงแล้วนะฮะจ้ะ เหลือนิดหนึ่ง ก็ต้องค่อยๆทยอยตัดไป
ดอกไม้อะไรที่มันรกๆก็อย่าเอามาปลูกเลย รกโพด
เลโก้เลโก้ลักกี้เยอะนั่งเฝ้าอยู่ตรงนู้นนู่น โอ้ยมานั่งเฝ้า
ฮ้อน
เออมันหอนมันหอนเนาะ เออ เอามาเป็นกำลังเจ๋อเป็นกำลังเจ๋อ เอามาเป็นกำลังใจ
หญ้าก็รกเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ